เชิญพันตำรวจเอก ทวีสอดส่องครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอก ทวีสอดส่อง สมาชิกรัฐสภา และก็เป็นกรรมาธิการ วิสามัญเกี่ยวกับการแก้ไข รัฐธรรมนูญนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ สำหรับมาตรา 256/1 เนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปสู่ 256/1 อยากจะให้เพื่อนสมาชิก และประชาชนทั้งประเทศผ่านท่านประธานนะ ได้รับรู้ว่าการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ เนื่องจากว่า ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย ไม่มีไว้ ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญ ก็วินิจฉัยว่าจัดทำได้ แต่ต้อง ไปออกเสียงประชามติ และศาลรัฐธรรมนูญก็ได้บัญญัติว่า ผู้จัดทำ ผู้เสนอริเริ่ม และผู้ต้องการจะให้มีรัฐธรรมนูญใหม่คือรัฐสภา เพื่อนสมาชิกครับรัฐสภาเราประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวน500คน วุฒิสภา จำนวน200คนเป็น700คน แล้วก็ผู้ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญ ก็คือ รัฐสภาก็คือ สมาชิก700คน นะ ดังนั้นสมาชิก700คน ซึ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ก็หวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อีก500คน อาจจะไม่มีอยู่ในสภานี้เลยก็ได้ หรืออาจจะกลับมา 80% 50% หรือ 40% คือกลับมาร่างรัฐธรรมนูญอีก ดังนั้น การที่ พวกเราเรียกร้องสสร ก็คือ จะต้องไปเรียกร้องผ่านการเลือกตั้ง ที่จะมีถึง ซึ่งการเลือกตั้งครั้งต่อไป มันไม่ใช่เป็นการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ต้องเป็นการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวน500คน มาร่างรัฐธรรมนูญ สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือ ตัวที่เป็นสมาชิกส่วนวุฒิสภานั้นท่านยังอยู่เพราะในรัฐธรรมนูญนั้นบอกให้เราทำให้เสร็จ1ปี อาจจะบวกลบขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผมก็เชื่อว่าโดยหลักการเนี่ย เมื่อประชาชนทั้งประเทศหรือสมาชิก ว่ามีรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด จัดทำใหม่ เกิดขึ้น มาแทนรัฐธรรมนูญปี 60 แล้ว สมาชิกในสมัยหน้าก็เป็นชุดที่ 26 ก็ควรจะยุบสภา แล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญใหม่ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจดังนั้น ผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยหน้า คุณจะต้องไปประกาศ ให้ประชาชนได้รับรู้ ว่า คุณจะมาจัดทำรัฐธรรมนูญ ที่จะมาแบ่งปันอำนาจ แบ่งปันทรัพยากร แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ กระจายอำนาจหรือสิทธิ์ต่างๆมากมายอย่างไร เพื่อจะให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นหลักประกัน ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อไปนี้ความเหลื่อมล้ำจะต้องเป็นศูนย์ความยากจนจะต้องเป็นศูนย์คนต้องมีกรรมสิทธิ์และที่ดินทำกินเหมือนเมื่อวานที่เราไปฟังนักวิจัยเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญจัดทำใหม่ที่ยั่งยืน 17 รายงานก็บอกว่าในหลายประเทศอย่างเช่นฟินแลนด์เนี่ยเขายังมีพื้นที่ให้คนทุกคนเข้าไปในที่สาธารณะไปเก็บเบอร์รี่ หรือคิวบายังต้องมีที่ดินให้ประชาชน เกษตรกรต้องมีที่ดินทำกินไม่ต้องยากไร้ไม่ต้องมาสงสารก่อนอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นผมจึง เห็นว่าเมื่อกระบวนการรัฐธรรมนูญเป้าหมายสุดท้าย ก็คือสสในสมัยหน้านะ ผมเชื่อว่าถ้าพวกเรา จะไปสมัครใหม่หรือพรรคการเมืองต่างๆจะสมัครใหม่ ต้องไปสมัครหาผู้สมัคร ที่ไม่ใช่เป็นนักซื้อเสียง ที่ไม่เป็นนักครอบงำประชาชน แต่คนคนนี้ จะต้องมาทำหลักเกณฑ์ของประเทศที่ยิ่งใหญ่ก็คือมาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ดังนั้นความกังวล ที่ว่าจะต้องมีสสรหรือไม่มีสสรนั้น เมื่อคน 66 ล้านคนถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 50 ล้านคน จะเลือกคนที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญแล้ว ท่านอย่าไปดูถูกประชาชน การเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเกิดมา2ครั้ง ครั้งที่1เมื่อปี 62 เราก็ได้เห็นว่า พรรคการเมืองที่เป็นมิติใหม่ผมขอชื่นชมพรรคก้าวไกลไหม อนาคตใหม่โทษทีนะก็เข้ามา ซึ่ง เลือกตั้งครั้งที่2เนี่ยก็บอกพรรค เข้ามาเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลง เราอย่าไปดูถูกคนเลือกตั้ง เราต้องทำตัวผู้เลือกตั้ง ต้องมีคุณภาพพอให้ผู้เลือกตั้ง อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นผมจึง เห็นด้วยแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับจำนวน ในการที่ผู้จะสมัครเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ชุด ชุดที่1คือผู้ ยกร่างคือผู้ร่างรัฐธรรมนูญ แต่ผมขอ10หยิบ1ผมขอเป็น70คนนะผมเห็นด้วยแต่ว่าเพื่อจะ อย่างน้อยที่สุดประชาชน เขาได้เลือกตั้งอย่างเช่นพรรคประชาชาติ ซึ่งมีขณะเลือกตั้งมีท่านอาจารย์วันนอร์โทษท่านประธานเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าผม10หยิบ1ผมได้มา9คนอาจจะปัดเศษ เป็น1คน พรรคผมก็ต้องหาคนที่เก่งที่สุด ที่จะทำให้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำ ลดการกดทับแล้วทำให้อนาคตของคนในพื้นที่ดีขึ้น มาเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญแต่พอ20หยิบ1นั้น ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็ท่านอย่าไปดูถูกประชาชนเมื่อประชาชนเลือกท่านมาแล้วท่านมาหา ผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญแล้วผู้ร่างรัฐธรรมนูญต่อไป ผม ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งซึ่งผมก็เป็นส่วนเสนอว่าคุณต้องแสดงวิสัยทัศน์ ว่าคุณเคยทำงานวิจัยคุณเคยศึกษาแล้วคุณมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีอะไร รวมทั้งให้ประชาชนรับรองด้วย แล้วก็ถูกตีพิมพ์อันนี้เป็นต้นนะครับผมจึงอยากจะฝากวิงวอนครับ หลักการนี้ดีแล้วนะแล้วก็โดยคณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นผมก็จะขอเพิ่มเป็น70คนนะก็อยากจะว่าการเลือกตั้งที่จะมีถึง เป็นไม่ใช่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ที่จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดครับผมก็อยากฝากไว้ครับ